ตัวนี้มันหักไว้ไพ่หรอกพัง
สบายดียามแลงพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนา เจ้าของช่องเพิ่นยังบ่ทันมาใจไปใส่กับหนูพี่น้องเอ้ยบ่แม่นลงป่าแล้วบ่ไปไกลว่าซั่นผู้ลงหดผู้ประธานที่สว่างผู้บ่จัก ไปใส่กับดักหนูพี่น้องเอ้ยพอได้มาแกงกิน แกงลาบกินแม่ย่ากับน้องนัชชากำลังได้งัวเข้าคอกน้องเนยไปกับพ่อกับแม่เพิ่นแล้วน้องเนยไปน้ำพ่อน้ำแม่ไปแล้วอันติ้งติ้งหน่อยใส่คนหน่อยเด้พี่ท่านว่าหน่อยอยู่พี่ป้าลุงมีแต่พอดาวได้ไหม
อ๋ออีอีอีโมมันเป็นยังแก่เสื้อ
ฮะใส่ง่วงมึงทำเด้สิดูใช่มึงทำใส่ตัวใดเอ้ยหมวกกับบ่ยอมใส่ปะลุงเอ้ยพามาเบิ่งงัวกระดิ่งงัวน้องเนยเป็นไดนอนยังอยู่คือเก่าบ่
ไปยิงมันอันนี้น่ะ
ยังอยู่คือเก่าโอ้กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งอยู่เพิ่นผูกเองเพิ่น
ช้างมันอยู่นะขั้นมันช้างเลยคุณสุดก็เว้อ
ไพ่หมัดนี่
เว้อเว้อเหี่ยวตัวได้หมัดขนาดเอ้ยติ
งัวกับพี่อยู่ยามนี่จักหน่อยนี่ก็โหยหญ้าแห้งตายเบิดเนาะแม่ <laughs> ว่าซั่นเอ้ยเพิ่นพื้นปะลุงเอ้ยพื้นผู้ซี่ผู้ทาเพิ่นซี่เบิ่งเด้อผู้ผู้
พี่บ่นะ
ซี่รักลงดินผู้
ว้าย
เออ
พี่ก็ได้นั่นน่ะ
สบายดีปะลุงหรือยังพ่อคือนั่นมาแท้พ่อมาห้ามลงป่าลงถีบลงแดนแล้วบ่
หาหนู
มาใส่กับดักหนูโอ้ยสบายดีปะลุงสบายดีแล้ว
เดี๋ยวได้แกง
แกล้งแหละ
อ่ากินแต่มื้อกูตัว
นั่นคือบุเห็น
ไม่บ่ได้กินดิ
มะกล้วยก็สุกอีกแล้วเมื่อวานนี้ตัดไปเครือหนึ่งเครือที่สองกำลังสุกอีกแล้ว
อือ
เพิ่นเบิ่งเป็ด
อืออือ
อือ
ใช้มะกล้วยสุกบ่น่ะใช้กล้วยสุกเลยค่ะ
อ่ะสุกเลย
สุกแล้วมื้ออื่นจังตัด
เบิกเบิกสิเอาน้ำให้งูหมูให้เป็ดโอ้ยเหลืองไปเลย
อืมเรื่องหมดแล้วเรื่องหมดวีเลยงาเทน้ำให้เป็ดลูกเทให้เป็ดกินผู้เป็ดมากินไปไปไป
กินแล้วก็ออกแล้ว
มันแบบบ่บ่เอาเสือกอันนั้นเนาะแบบนี้เขาว่ามันสิอยู่ได้หึงเขาว่า
อยู่ได้เฮิงอยู่
สบายดีอีกรอบนึงพี่น้อง
ก็คือเติมแก๊สลอยได้เลยมือสองมือมันก็แวบ
เราก็กลับมาแล้วคุณ เห็นแล้วอาบน้ำแล้วแล้ววะ
ใช่ใช่ห้องไฟห้องไฟ โอ้พอได้ยังอันนี้เหรอให้ปลาลูกเบิ่งดูได้ยังอันนี้ เฮ้โตยังอันนี้ ซุปเปอร์แมนบ่
โดย
ซุปเปอร์แมนโอ้ โอ้อ้างอ้างปลาลุงดูให้ปลาลุงเบิ่งดู อู้
เอาเสร็จไปเลยในห้อง
เพราะพนั่นแหละ
อืมอันนี้เด้อไม่ใช่ไปแล้วเด้อ ดึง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  ดึง มีได้โตได้มีแบบรถก็มี
เล่น เล่นแต่ตับอีท
โอ้ อย่างแต่มันตัดแตกค่ะแล้วหมองหน่อย
เล่นแต่ตับอีทนั่นแหละ
เด้อ มาแม่ ดึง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  ใส่ชุดสีเหลืองได้เหมือนนี่ อากาศก็เริ่มหนาวๆ
ฮะ
อยู่ทางต่างประเทศเนี่ยติดลบบ่ลบศูนย์ แข่งคือสิคือสีหนาวเนาะ ชาวบ้านเฮานี่เขาแก่เสียโซ่ บ้านเฮา ยามคืนติโอ๊ย บกัดบกัดโน่
เฮงกระซำบอกให้กัด
เออเออเออพูดมามา ใช่ปกล้วยชุกเด้บอกปลาลุงดูปกล้วยชุกนะ อืม เออให้แม่บ่ให้แม่มาให้แม่ โอ้สูงแท้
ตลาดแรงมันห้อยปังก็มี อะไรเด้อ
อะไรเด้อมี
มันเป็นข้าวใหญ่แต่บ้านอันนี้บ่ไป
อะไร บ่ฮู้เด้อ แม่นอยู่บ่ บ้านนี้ก็ยันเจ้าหนึ่งอีกแต่มันบ่มีนะ
อืม หากบ่มีรถซิ่งเด้อบ้าน
บ้านนี้บ่มีบ่ หวยจ้างได้บัดมืองานไม่รีนะแต่ว่าสอง
เอ้ยเอ้ย
สองวงหูจะ
เอ้ยเอ้ย
ทุทุ เอา อาบน้ำแล้วก็ล้อเลย
ไปแล้ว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 เอ้ยไปแล้ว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 มาแล้วมาแล้ว
เบิ่งสิปอนเขากัน
ตุ้ย มันแตกได้พนะ
จ้าอันนี้ที่เขาไว้นะ
แต่จะแตกเด้แนวนี้
เพราะว่าปกติเกินมือนี่กับตุ้มตุ้มเลยนะ
อืม ตึมเลยบ่ <laughs> ที่แตกเลยดิอย่าเฮ็ดมัน เออปลาดุงแตกก็แท้ เออ
อ้าวผ่าท่านนี้พี่น้องมา
ปลาลายยังไง
อันเล่นน่ะนะเด้อนี่เป็นเรื่องไอ้เด้อ
ลายยังพี่น้องเอ้ย ปลาตัว นัชชามาแล้ว เนยน่ะไปนำแม่แล้ว
ไปน้ำแม่มา ไปน้ำพ่อกับแม่แล้วกลับบ้านพ่อแล้วนี่
เมื่อบ้านพ่อใหม่เพิ่น
ไปบ้านพ่อแล้วเลย
นัชชาเหลือแต่นัชชา
ปิ้งไก่นะมากสุขใจ แต่ว่าขับรถไปซื้อ ผูกจอกลูกเอามาให้เลย
กินข้าวบ่นี่ กินข้าวกับปิ้งไก่ ซื้อมาจากตลาด
มื้อหน้าจังให้พ่ออั่นปิ้งให้กิน ไก่เฮาไปนี่
มากกว่าสองคืนจึงปิ้ง
โดย แซ่บเนาะ แซ่บ
เออสิจับใส่เองก็ได้บาดนี้เอ้า
อืม เบิ่งเพิ่นก่อน บ่เฮ็ด กินมามา มามา โอ้มันก็สิจกข้าวมันไปกินคือกัน
อืม โอ้ได้ปิ้งไก่แล้วบาดนี้ มันปักมือเลยลูก
อ่ะก็ตึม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 แบบเข้าไปเลย ลองเครื่องบ่ แซ่บบ่ลูก เอามาดิ
กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ย
นี่ยังกับกินพี่น้องเอ้ย แต่ปิ้งไก่มาแต่ละ
นี่ได้ปิ้งไก่
แซ่บ
ทำไมล่ะจ้า
ได้ไหม
นะครับ ไป สบายดีเด้อพี่น้อง ข้าวแลง ฮะ อืม
อืม จบมือไปแปะ จกให้นะ คือกินน้ำนัวมันจะมาฉลาดแท้ๆเฮ้ย เอง อยู่บ้านเขาเปิดอันอันนั้นเนาะ
สบายดีป่าลุง
นี่จุดอะไรนะคะบัด เออนี่ตาแล้ว
คือเขาเอามาส่งอ่ะ
ไปอยู่กับพ่อกับแม่แล้ว อืม
อ๋อ
เอา เอาคุณ เอามาแม่นะ นั่น ตุ๊กตา อืม อืมมา ไปเด้อ น้ำไหมฮะ
ไปเนาะ ดู
โอ้ยยืนตบมือยืนตบมือ
เอามา
ตบมือไปแปะ
แจวแจว
ขาวแก้ว
กินมาได้
กับขาวกับแก้ว
เห็ด เอามือไปแปะ อืม
อยู่ได้เลยหน่อยนะ
อืม
ตัวหนึ่งที่ได้อยู่หาปี ตัวละร้อยซื้อตัวละร้อย หาปีก็ได้อยู่ สองร้อยสามบาท
เออ
เจ้าแสะเป็นปีกมันกับ ปีกกับปี
อืม
สองคนกับสองปีขากับสองปีสองปี หลังอีกข้ออีกหาปี
จ้า จ้า จ้าคนว่าจ้าคนว่า
อืมแซ่บไหมล่ะมันนัว ของคน ชิมเบอร์อะไรกินบ้างไหม เบอร์นั้นก็มันเห็นมันน้ำ เอาเป็นเขียนมัน โอ้ยอย่าลืมรับผิดชอบด้วยนะซ่ายังนั่งอยู่ ซื้อมาเป็นเงินเป็นคำมันต้องกินให้เบิด ตัวสิได้ได้สิบเท่าบาท
ถูกเลย
น้องเอาไปถิงแล้ว
ยมแล้ว
เอาอัน ดวงมือลิงนะ ไอ้เนยมันกินเบิดได้เลยนะ
เงินจะกล่อง
อืมเนยเนยแต่กล่องแล้วเนย
คือเงินแท้
คือบอกมันไม่อันนั้นเด้ มันวงมือลิงเหรอ ต้องเอามือที่ มันจะแสบเลย
แล้วก็ละ
มือเราจะเป็นอะไรล่ะ
ตอนไก่ใช้น้ำสีสีตอนไก่ กินมันเบิด ถือเข้ามาค่ะ
มียังไงคาเวทลงมัน
ไม่ได้ ถ้ามียังไงเด่น พัดยำ แล้วแบบ กินไก่ลาบ
พอเดอร์เขาก็เอาไปตักเลยนะ
ภาพ
หืม
ภาพ
อืมลาบไก่ แบบต้องลาบข้าวห้างกิน นั่นแหละ ค่ายว่าคนหน่อย ต้องเชื่องกับกินอยู่กับอะไรครับ กินไปกระเพาะมันเลยเนาะหักทายดูพี่น้อง ทายมือหนึ่งสามสี่เทื่อ
มันเบิร์นหาแล้วว่า
แล้ว
เออ
เสารอบหนึ่งเดือนจ่ายจักรอบ
รอบนึง
เรื่องขออีก สองเป็นสี่ละ มาเร็วเร็วมาเร็ว เนี่ยให้เพื่อนนะ ไปกินน้ำมาแล้ว นะพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงสมีเด้อพอกันคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณที่มาเบิ่งมาชมเด้อจ้าสบายดี
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ